ขณะนี้ก็กำลัง เทคอนกรีตทำถนนธรรมวิถีณศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง ซึ่งกำลังทยอยเท ต้องใช้พื้นที่ในการทำ กว่าสามกิโลเมตร ต้องใช้ปูนทั้งหมด ห้าร้อยคิวขึ้นไป ซึ่ง ก็ขอเจริญพรมายังท่านผู้มีบุญ ก็ได้บอกบุญทั้งค่าของค่าแรง ค่าวัสดุอุปกรณ์ คิวละ สองพัน บาท หรือถ้าบุญเป็นตารางเมตรตารางเมตรละห้าร้อยบาทก็ได้ จะได้มีส่วนแห่งบุญร่วมกันทำให้ ถนนที่จะพอพร้อมรองรับ การเดินทางของคณะสงฆ์และผู้ปฏิบัติธรรม ที่จะมาแสวงบุญในโอกาสต่อไป ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมบุญมาและท่านที่กำลังจะ ได้มีส่วนแห่งบุญ ได้มาบุญร่วมกันนะ